อาจารย์มาถึงเมื่อไหร่ครับ
2-3 วันก่อนนะถึงได้รู้ว่าเจ้าเข้าป่าซิงโตมีเรื่องที่ข้าแปลกใจอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องที่เจ้าบรรลุขั้น30ได้เร็วขนาดนี้
นั่นเป็นเพราะอาจารย์สอนข้าดีเลยครับ
แล้วข้าสอนเจ้าดูดกลืนวงแหวนวิญญาณสัตว์ที่ไม่รู้อายุขัยงั้นเหรอ
เปล่าครับ
แล้วเจ้ากล้าทำได้ยังไง เจ้าน่าจะรู้ดีแมงมุมนั่นอันตรายแค่ไหนหากเจ้าเป็นอะไรไปข้าจะบอกพ่อเจ้ายังไง เจ้าเป็นศิษย์คนเดียวของข้า ถ้าข้าไม่อนุญาตเจ้าจะตายไม่ได้เข้าใจไหม
อาจารย์ ข้าผิดไปแล้ว
เฮ้ย เสี่ยวซาน เจ้ามีข้อเสียที่แย่มากๆอยู่ข้อหนึ่ง ต่อไป มันจะทำให้เจ้าวุ่นวายไม่ได้หยุด
อะไรครับ บอกข้าข้าจะปรับปรุง
แม้มันจะเป็นข้อเสียแต่ก็เป็นข้อดีด้วยเจ้าจริงจังกับความรู้สึกมากไป มากกว่าชีวิตของตัวเอง
ท่าน รู้ด้วยเหรอครับ
ถ้านั่นไม่ใช่เพื่อเสียวอู่เจ้าไม่มีทางที่จะขาดสติทำเรื่องเหลวไหล ที่ข้าเตือนเจ้าวันนี้อย่าลืมไปเด็ดขาดเลย ไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อไหร่เจ้าต้องคิดให้รอบคอบและตัดสินใจให้ดีแม้คนสำคัญที่สุดของเจ้าจะอยู่ในอันตรายก็ตามยิ่งสถานการณ์นั้นเจ้ายิ่งต้องใจเย็น ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน ถึงจะมีโอกาสไปช่วยคนอื่น หลายๆเรื่อง ไม่ใช่ว่ารีบทำแล้วจะแก้ไขได้ เข้าใจหรือเปล่า
ครับ อาจารย์ เข้าใจแล้วครับ
เจ้าเข้าใจก็ดีแล้วล่ะไหนดูซิใจร้อนแล้วได้อะไรมา อ๋อเส้นหญ้าเงินคลามเล็กลง แต่แสงกลับเป็นประกายยิ่งกว่าเดิมแถมมันยังส่งกลิ่นหอมอ่อนๆอาจเป็นเพราะดูดซับพิษแมงมุมปีศาจหน้าคนเข้าไปเสี่ยวซาน ลองพันต้นไม้นั่นสิแล้วก็ออกแรงดึงดู ถึงเส้นหญ้าจะเล็กลงแต่ความเหนียวของเส้นหญ้าดีมาก นับว่าไม่เลวพอได้แล้วเสี่ยวซาน มานี่สิ
อาจารย์มีอะไรครับ
การดูดกลืนวงแหวนวิญญาณครั้งนี้อันตรายแต่สิ่งที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มค่าแมงมุมปีศาจทำให้หญ้าเงินคลามเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่เพียงแต่ทำให้หญ้าเหนียวขึ้นเท่านั้นแต่พิษของมันยังทำให้หญ้าเงินคลามสามารถกัดกร่อนได้แต่ยังไงข้าขอเตือนเอาไว้อย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกเด็ดขาด ข้า ไม่ต้องการให้ คนหัวงอกต้องเผาคนหัวดำ
อาจารย์ ถังซานสัญญา ต่อไปข้าจะไม่ทำอะไรวู่วามอีก
ดีแล้วดีแล้วล่ะ ไหน ข้าขอดูทักษะวิญญาณยุทธที่3หน่อยสิ
สมัยนั้นรายได้สำนักถังมาจากการผลิตอาวุธลับ แบบร่างแยกส่วนกันป้องกันไม่ให้งานสำนักรั่วไหลสู่ภายนอก
หน้าไม้ของเจ้าที่ข้าเห็นเมื่อคราวก่อนถ้าหากเป็นไปได้แล้วก็ข้าอยากจะสั่งซื้อสักจำนวนหนึ่งในนามของตระกูลข้าอย่างน้อยให้ตระกูลข้ามีไว้ป้องกันตัว
ถ้าข้าเปิดกิจการที่นี่ได้ เรื่องเงินก็จะไม่ใช่ปัญหา หากเป็นเช่นนี้ก็แค่หาโรงตีเหล็กเก่งๆมาร่วมด้วยข้าก็จะมีเวลาฝึกฝน และคิดค้นอาวุธลับที่ดีขึ้น สำนักถังรุ่งเรืองข้าจะทำให้เกิดขึ้นอีกครั้งในดินแดนโต้หลัน
โรงตีเหล็ก
เหมือนข้าขี้เกียจตรงไหนเนี่ย เท่ากับเจ้าเนี่ย เหงื่อข้าไหมเนี่ยถ้าทุ่มเทขนาดไหนเนี่ย มาเที่ยวเร่ง งอนนะเนี่ย รู้ว่างานสำคัญตั้งใจทำอยู่เนี่ย
ดูอาวุธที่เราหลอมขึ้นมาสิเป็นฝีมือของช่างระดับต้นๆของเราทำขึ้นมาเลยนะ
ขอโทษครับนี่คือโรงตีเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในเมืองสวนทัวใช่ไหม
เรียบร้อยสวยงาม
เจ้าหนุ่มจะสั่งทำอะไร
จะสั่งทำสินค้าพิเศษสักหน่อย
จะทำอะไรเล่าบอกกับข้ามาได้เลย
เกรงว่าเจ้าจะตัดสินใจเองไม่ได้
หืม ฮะ
อันนี้5 เล่มไม่ยังต่ำ
น้อยไปไหม
เร่งมือ5 เล่มไม่ยังต่ำ
นี่พ่อหนุ่มช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม ว่าพวกนี้มันคืออะไรกันแน่
ท่านไม่ต้องรู้หรอกแค่บอกมาว่าทำได้หรือไม่ ข้าขอ20 ชุดต้องทำจากเหล็กชั้นยอดใช้เหล็กแท้ที่ดีที่สุด
เหล็กแท้เหรอ ราคาเหล็กนั่นไม่ใช่เบาๆเลยนะ ไปให้ผู้ใหญ่มาคุยเองดีกว่าไป
ใครไม่รักก็ลาออกไป
คนอยู่นะเนี่ย เพื่อลูกเพื่อเมีย
ท่านลุง เป็นวิญญาจารย์สินะ
เจ้าก็เป็นงั้นเหรอ
ข้าขอคุยด้วยได้ไหม
งั้นก็ตามข้ามา
ครับ
นี่สวย ศิลปะ
ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป
เน้นหน่อยเพื่อความประณีตและสวย
ตีเข้าไป
ร่างกายกำยำ สายตามุ่งมั่น ท่าทางตีมั่นคง ดูเหมือนว่าช่างเหล็กเหล่านี้จะประสบการณ์สูง ทำไมเขาไปอยู่ที่นี่
มาชื่อเทียหลง
ข้าชื่อเทียหู
ระวังให้
ระวังให้ดี
สองคนเนี่ยเป็นลูกชายฝาแฝดของข้าเองเทียหลงเทียหูถึงอายุจะยังไม่มากแต่ว่าก็เป็นทายาท ยังเป็นช่างเหล็กเก่งที่สุดอีกด้วย
ถ้าเป็นไปได้ข้าอยากให้พวกเขามาทำชิ้นงานของข้า
ถ้าเราตกลงกันได้เรื่องนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา เชิญ แล้วเจ้า คิดแล้วใช่ไหมว่าจะร่วมมือกับเรายังไง
ถ้าลุงเทียคืองี้ครับ ข้าจะจ่ายเงินมัดจำให้ท่านก่อน100 เหรียญพูดทองรบกวนทำให้ข้าก่อน1 ชุด ถ้าคุณภาพดีถูกต้องก็ทำต่อได้เลย
เงินน่ะพอแต่ ข้าอยากขอหลักประกันเพิ่มอีกอย่างหนึ่งจะได้ไหม ในเมื่อเป็นวิญญาจารย์งั้นก็ให้ข้าดูตราวิญญาจารย์ของเจ้าหน่อยได้หรือเปล่า
ตราวิญญาจารย์เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกตัวตนและบันทึกระดับสำคัญพอๆกับเกียรติของวิญญาจารย์ ปกติแล้วจะไม่ให้ใครดูกันง่ายๆแต่ตอนนี้ต้องแสดงความจริงใจ
ยุคโต้หลัวปี2637ลงทะเบียนที่สำนักวิญญาณยุทธแห่งเมืองนัวติงวิญญาณยุทธย่าเงินครามวิญญาณยุทธขยะ น่าเสียดาย เดี๋ยวนะ นี่มัน มหาวิญญาจารย์
ใช่ครับ
เจ้าใช้เวลา3 ปีก็เป็นมหาวิญญาจารย์
ข้าเพิ่งได้วงแหวนวิญญาจารย์วงที่3ยังไม่ทันได้ไปลงทะเบียนตราเลยยังไม่บันทึกว่าเป็นอัคราวิญญาจารย์แล้ว
3 วงมีวงแหวน3 วงงั้นเหรอเด็กนี่อายุไม่เท่าไร
พ่อ ดีคนงานบอกว่ามีงานใหญ่เหรอ
เจอกันอีกแล้วพี่เถี่ยทั้งสองท่าน
เอ้าเจ้าเองเหรอ
อ๋ออ๋อ
อาลงอาหูรู้จักอัคราจารย์ถังซานด้วยเหรอ
อ๋อ
ท่านพ่อยังจำได้ไหมคราวก่อนที่ข้าแพ้เด็กสองคนที่สนามประลองยุทธนั่นน่ะ หนึ่งในนั้นก็คือถังซานตอนนั้นถ้าถังซานไม่ยั้งมือไว้แล้วก็เราคงถูกคู่หูเขาทำร้ายเจ็บหนักไปแล้ว
อ๋อ ถังซานบรรลุระดับ30แล้วก็เหรอ คนที่คนงานบอกว่าเอางานใหญ่มาให้เราน่ะคงไม่ใช่เจ้าหรอกนะ
อัคราจารย์ถังซาน ข้าต้องขออภัยที่สงสัยเจ้าเมื่อกี้ ตกลงตามที่เจ้าว่าก็แล้วกัน อ๋อ
สร้างสำนักถังใหม่
พี่ คิดอะไรอยู่เหรอ
เออคิดถึงชีวิตตอนนี้ คิดถึงพ่อ และคิดถึงเจ้า
อุ๊ย คิดถึงเสี่ยวอูเหรอ
คิดว่าทำไมเจ้าถึงบรรลุระดับ30เร็วนัก
อ้าว คิดเรื่องนี้หรอกเหรอ
ไม่ใช่แค่เรื่องนั้นอยู่แล้ว
ฮะงั้นอะไรอีก จริงสิพี่ยังไม่บอกข้าเลยที่อาจารย์พี่พูดว่าคนบริสุทธิ์เดือดร้อนเพราะทักษะตัวเองคืออะไรเหรอ
เรื่องนั้นเหรอ อาจารย์บอกว่า กระดูกวิญญาณบนหลังข้า เป็นกระดูกวิญญาณที่หายาก
กระดูกวิญญาณ ข้าเคยได้ยินมาบ้าง มีโอกาสน้อยมากที่สิ่งนี้ จะปรากฏออกมาเมื่อสัตว์วิญญาณถูกฆ่า
รายละเอียดข้าไม่รู้แต่อาจารย์ว่า มันจะปรากฏออกมาภายใต้เงื่อนไขพิเศษ แต่เงื่อนไขพิเศษที่ว่านั่น ไม่มีใครรู้ และกระดูกวิญญาณ ที่อยู่ด้านหลังข้าเทียบได้กับกระดูกวิญญาณระดับสูงสุด
วางใจเถอะ ข้าไม่ยอมให้ใครแย่งกระดูกวิญญาณพี่ไปแน่นอนสาบานได้
ข้าเคยสัญญาว่าจะปกป้องเจ้าตลอดชีวิต เพราะงั้น ข้าก็ต้องปกป้องตัวเองให้ดีด้วย
พี่
เสี่ยวอู่ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวซาน
เดี๋ยวซา นเดี๋ยว
เหมือนจะเป็นเสียงของเสี่ยวเอ้า
ฮะ เสียงของหลงหลงด้วย
อย่าปล่อยให้หาเลย ไปเถอะเสี่ยวอู่
ค่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้พวกเจ้าไปไหนกันมาพวกเราตามหาอยู่ตั้งนานน่ะ
ไม่ได้ไปไหนแค่ยืนรับลมอยู่ตรงหน้าผา
รับลมจริงดิ
ก็แค่รับลมจริงๆนะ
แค่รับลมนะ
มาหงจิ้นฟื้นแล้วล่ะผอ.ว่าโชคดีที่กลับจากป่าซิงโตได้อย่างปลอดภัยพลังวิญญาณพี่ซานเสี่ยวอ้าวเสี่ยวอู่บรรลุระดับ30กันแล้วเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นในสื่อไหลเค่อไม่บ่อยนะ
เพราะงั้นคืนนี้ผอ.เลยจะจัดงานเลี้ยงฉลองละ
งานเลี้ยงงั้นเหรอ
งานเลี้ยงงั้นเหรอ หึ
เราสัตว์ประหลาดน้อยสนุกกับช่วงเวลาในค่ำคืนสุดท้ายกันให้เต็มที่
ลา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 
ตั้งแต่พรุ่งนี้ ขอต้อนรับพวกเจ้าสู่ชีวิตที่ทรมานดังอยู่ในนรก
ลาลาลา ลาลา ได้ละ ลูกพี่ใต้สักไม้ไหมครับนี่ครับอาจารย์เจ้า เอาป้าเอาไหม หลงหลง เฮ้ย อร่อย ไส้กรอกยักษ์ไร้เทียมทานนี่แน่
เสี่ยวอ้าวตื่นเถอะตื่นได้แล้ว
โอ้ยขอนอนอีกหน่อยอย่ามากวนนะ
ลืมที่อาจารย์ใหญ่บอกแล้วเหรอ
เวลาอาหารเช้าพรุ่งนี้ข้าไม่อยากเห็นใครหายไปใครหายไปเจอดีแน่
คิดถึงปุ๊บลุกขึ้นมาปั๊บเลย โอ้โห หอมชะมัดเลย
อาจารย์
เจ้าไม่เคยมาสายเลยเอาซื้อขามาด้วยมา ชิมดูสิฝีมือของอาจารย์เป็นยังไงบ้างไว้พวกเจ้าอยู่ช่วงกำลังกินกำลังโต ต้องให้ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ถ้าร่างกายอ่อนแอจะรองรับพลังวิญญาณที่แก่กล้าได้ยังไง
ขอบคุณครับอาจารย์
ยังอุ่นๆอยู่กินสิ
โอ้โห อร่อย
หอมจังเลยค่ะวันนี้มีของอร่อยกินแน่ๆอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์
ฮะอ๋อ
อุ้ย
โอ้โห
อยู่นี่
กล่าเอ้ย
หยุดเลยนะ มาได้เลย
ไม่ให้ไม่ให้
อ๋อไก่ของข้า
ไม่ให้
เอามา
ไม่ให้ไม่ให้
วันนี้ทุกคนมากินอาหารเช้าพร้อมหน้ากันถือว่าเริ่มต้นได้ดี แต่ว่าเมื่อกินเสร็จแล้วก็ต้องรอให้อาหารย่อย จะออกกำลังทันทีเลยไม่ได้ต่อไปข้าจะเตรียมอาหารเช้าไว้ตั้งแต่ตี 5หากว่าภายในครึ่งชั่วโมงใครยังมาไม่ถึงก็ไม่ต้องกิน
ครับ
ดีมาก ต่อไปจะเป็นการฝึกพวกเจ้าอย่างเข้มข้น แต่หมู่ไปออกมา ภารกิจของเจ้านับจากนี้ไป จัดการทั้ง6คนนี้ทีละคนอย่าให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บ
ฮะ
พลังเจ้าอยู่ระดับ37พวกเขาสูงสุดก็แค่31จะกลัวอะไร ถังซานออกมาห้ามเจ้าใช้วิญญาณยุทธที่3และอาวุธลับพิเศษด้วยเริ่มการต่อสู้ได้
เดี๋ยวก่อนครับอาจารย์ นี่ไม่ยุติธรรม ระดับของถังซานยังต่ำกว่าข้าอยู่ถ้าจำกัดทักษะวิญญาณยุทธ แล้วการต่อสู้จะมีประโยชน์อะไร
ถ้าถังซานใช้ทักษะวิญญาณยุทธที่3เจ้าก็จะไม่มีโอกาสเลยวิญญาจารย์สายควบคุมหากยังไม่เจอวิญญาณยุทธที่ช่วยยับยั้งได้ตัวต่อตัวย่อมดีที่สุดแต่ว่า ในเมื่อเจ้าขอมาแบบนี้งั้นให้ถังซานใช้ทักษะที่3ได้แล้วกัน เป็นเพื่อนร่วมทีมเจ้าต้องรู้ใจกันและกัน